ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะพร้อมยังพร้อมยัง วันนี้
พร้อมแล้วค่ะ
จะเด็กๆจะต้องดูที่แชทด้วย วันนี้ดูที่แชทด้วยนะดูที่แชทด้วย เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์
เป็นไร ตัวนั้นอ่ะ
เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์เข้าไปให้เล่นเกมทาวิน เอาเปิ้ลเปิ้ลเอาไม่ใช่คนละปอเว้ย เตรียมนะครูจะส่งลิงก์เข้าไปให้เล่นจับเวลานะเล่นเสร็จปุ๊บแคปหน้าจอส่งในแชทเลยนะฟังดีๆเล่นเสร็จปุ๊บมีคะแนนออกมาปั๊บ แคปหน้าจอส่งใน ช่องแชทเลย ไม่ต้องปิดแชทนะไม่ต้องปิดแชทนะไปกดที่แชทแล้วก็เล่นเกมเลย แล้วก็
ไม่ต้องวางใช่ไหม
ไม่ต้องวางไม่ต้องวางจอมันยังอยู่ได้ปกติหนูตอบครูได้ตลอดเวลา นะระหว่างที่เล่นเกมก็ไม่ต้องปิดจอ นะคะไม่ต้องปิดเสียงด้วยเล่นได้เลย นะ แล้วพอเล่นเสร็จปุ๊บพอได้คะแนนขึ้นมาปุ๊บ แคปหน้าจอส่งครู เข้าใจปะ ผู้ปกครองอยู่ด้วยปะคะเนี่ย ผู้ปกครองอยู่ด้วยผู้ปกครองแคปจอส่งนะคะ ส่งในจอนี้เลยนะ
หลวข้างอยู่ครับ
ฟังอยู่ครับ โอเคนะครูจะส่งงานไปจะส่งเกมให้เล่นในแชทก่อนนะพร้อมยัง พร้อมยัง จะบอกว่า ใครไม่เข้าห้องเรียนจะอดเล่นเกมครูนกจะไม่ให้เล่น นะไม่มีการส่งเกมลงไปในลิงก์ใดๆนะคะให้เล่นเฉพาะคนที่เข้าเรียนเท่านั้นพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะคะไม่ต้องปิดนะยังไม่ต้องปิดนะ ป้าบ
ครับ
อ้าวกดลิงก์เลยค่ะลูกกดลิงก์ กดลิงก์ค่ะ กดลิงก์แล้วเล่นเลยลูก เจอยังเจอยัง เอาเร็วเร็วเร็วกดลิงก์เลย
ผมเจอแล้ว
เจอยังเจอยัง
ผมเจอแล้ว เจอแล้วครับ
อ้าวกดลิงก์เลยค่ะกดลิงก์เลย
กดแล้วครับ
มันจะมีอยู่ว่า ตัวอะไรคือตัวอะไรมันมีโจทย์แล้วมีคำตอบหนูต้องเดาก่อนนะคะ หนูต้องเดาก่อนว่าหนูจะตอบว่าอะไร นะคะ อ้าวเร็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 วเล่นเลยเล่นเลยไม่ต้องรอเล่นเลยไม่ต้องรอมันจับเวลาอยู่ลูก เกมนั้นมันจับเวลาอยู่ กดเข้าไปเลยค่ะ
อยู่ครับ
กดในแชทค่ะลูกเกตพักจดกดในแชทลูก
ผมยังไม่ใช้ปลาเลย
อ้าวทำไมไม่เล่นน่ะ เอาเร็วเร็วเร็ว แล้วมีตัวอะไรมั่งนะตัวขาวสองตัวเท่ากับตัวอะไร
มันหมุนอยู่ค่ะ
นะตัวขาวสองตัวเท่ากับตัวอะไร
บอกว่าเขียนชื่ออะไร
ตัว เคเบต
นี่
ตัวอะไรวะ
อะไร
ตัวอะไรวะ
แม่เร็วๆมันจัดเวลา
มันจับเวลาอยู่ มันจับเวลาอยู่ เอาครูใส่ผิด มันจับเวลาอยู่
ร
รถอะไร
ทุกอย่างนี้
แล้วครูมีหลอกอยู่ในนี้ด้วยนะ เออเร็วเร็วเร็วดูสิรู้จักมันไหม
ทำไม่ได้
เดาค่ะเดาค่ะ
ไหน
ใช่
เดาค่ะเดาค่ะ
กดอันนี้
ว่าอ่านไม่
รอมันแม่
อ๋อมันกำลังลิงก์อยู่ใช่ไหม
อย่าไปกด นั่นไง
เกมอยู่ในแชทนะคะเกมอยู่ในแชทเปิดแชทดูได้เลยค่ะ
แม่อย่า
แชทก็คือตรงที่พิมพ์เขียนตอบกับครูนะคะ
มาให้
ตรงที่พิมพ์เขียนตอบกับครูนะคะกดตรงนั้นเลยค่ะจะมีเกมให้เล่นอยู่นะคะครูจับเวลาอยู่นะคะ
ดู ว่าทำอะไร
ครูจับเวลาอยู่ค่ะผู้ปกครองช่วยได้ค่ะ
เอาไว้ทำอะไร
กดเล่นเกมก่อนค่ะลูกครูจะดูว่าหนูได้ไหม
ไม่นาน
เอาเร็วเร็วเร็วไม่น่าได้ <laughs> ไม่น่าได้ เอาไม่น่าได้อีก
มันมี
เอาลองสิไม่ลองแล้วจะรู้ได้ไง ดาด้าลองยัง
สีอะไรแม่จำได้ยัง
ดูในแชทดูในแชท
จำได้ไหม
เล่นเสร็จแล้วแคปหน้าจอส่งค่ะ เล่นเสร็จแล้วแคปหน้าจอส่งครูจับเวลาอยู่
แม่บอกว่าแม่จำ
ในนั้นมันจับเวลานะในนั้นมันจับเวลาใครวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งก็รอมันแป๊บหนึ่ง
ในลิงก์อ่ะ
ครูส่งลิงก์ไปให้อยู่เห็นไหมคะ ใครไม่เข้าเดี๋ยวครูไม่มีไว้ให้เล่นนะเดี๋ยวครูยกเลิกเดี๋ยวครูเอาออกนะคะครูจะให้เล่นเฉพาะในชั่วโมงนี้ นี่แหละนี่แหละ
ไม่ แม่จำได้แต่อันเดียว
เห็นไหมในแชทในแชทเห็นไหมในแชทเปิดแชท แชทก็คือตรงที่พิมพ์เขียนกับครูนะคะ คุณต้อยเปิดดูที่แชทค่ะมีลิงก์อยู่ลิงก์หนึ่งทำเกมตรงนั้นนะคะ คุณต้อยโบบัส คุณผู้ปกครองที่ชื่อต้อยโบบัส
เราไม่รู้
ครูส่งงานไปให้เล่นอยู่ค่ะครูส่งงานไปให้เล่นอยู่ค่ะได้ยินไหมลูก
ทิ้งใหญ่ จะร่วงไหม รอคิดไอ้ที
ไม่กี่นาที
นี่แหละ
มันมายัง มันได้ยัง มันได้ไหม เอาใครได้มั่ง
ตาขาว
ใครได้ส่งเสียงให้ครูฟังหน่อยใครได้แล้ว ใครได้แล้ว ใครได้แล้วใครได้แล้ว
กำลังครับกำลัง
อ่ะกำลังโอเคกำลัง
มาแล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะทำสิคะ ทำค่ะลูกทำแล้วแคปจอส่งค่ะอย่ายิ้ม
แล้วค่ะ
ทำเสร็จแล้วแคปจอเลยค่ะลูก แคปจอส่งในแชทเลยค่ะ แคปหน้าจอส่งในแชทเลยค่ะ
สาม หนูถูกข้อเดียว ไม่แคปไป
ไม่แคป
ไม่แคป
แคปแล้วแคปแล้วแคปแล้ว
มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งครูมีไว้อำ
เอาใหม่
เอาเร็ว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 
ถูกแล้ว
ใครส่งในแชทแล้วส่งเลยนะคะ ใครส่งในแชทแล้วเข้าจอมาปกติค่ะ
ค่ะ
วินเนอร์ได้ไหมลูก
น้องรู้น้องรู้
วินเนอร์เสร็จยัง
ยังครับ
ยังครับ
รอก่อนรอ
ยังครับ เอาเร็วเอาเร็วใครไม่เข้าอดเล่นอ่ะไม่รู้แหละเพราะว่าเดี๋ยวครูยกเลิกเพราะว่าจะให้เล่นแค่ประมาณ15นาที ไม่เกิน15นาที
โอเค
คือพอครูออกลิงก์ก็ออกด้วย โอเคยัง โอเคยัง
โอเค
โอเคแล้วนะส่งยัง ส่งหรือยัง ครูมีงานให้เล่นอยู่ในลิงก์นะคะส่งหรือยังใครมาช้าอดเล่นแล้วไม่ทัน
เนี่ยผมไม่ส่งเลย
ส่งไงก็ดูในแชทไง มาเร็วก็จะรู้เรื่อง เก่งมาก หลายคนเก่งเลยนะคะ ดีมากดีมาก
มาเดี๋ยวผมเขียนให้ คำตอบ ส่งงานคำตอบ
อ้าวคำตอบหน้าคำตอบไปไหนแล้วเนี่ยมาแต่หน้าเลขเนี่ย
ไม่
หน้าคำตอบอยู่ไหน
เอานะคำตอบเอาเหรอ
เอาหน้าคำตอบอยู่ไหน <laughs> ผู้ปกครองขาเอาหน้าคำตอบมาค่ะ ผู้ปกครองขาลืมเหรอคะครูโนเอาหน้าคำตอบไง
เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> อ่ะให้อีกแป๊บหนึ่งอ่ะให้อีกแป๊บหนึ่งเร็วๆๆให้อีกแป๊บหนึ่ง ให้อีกแป๊บหนึ่งเนาะ นะ ครูจะ เฉลย ครูจะเฉลยนะ มาดูนะคะดูที่หน้าจอนะคะลูกดูหน้าจอที่ครูแชร์หน้าสกรีนยังเนี่ยครูยังไม่ได้
แค่ข้อเดียวเอง
share screen ใช่ไหม
อ๋อเอาอันนี้ออกไปก่อน
ครู share screen แล้วนะคะ เห็นหน้าจอครูยัง
หรือเปล่า
เห็นหน้าจอครูยัง
ส่งให้
เห็นแล้วนะคะ
เนี่ย
เห็นยังคะ ครูจะเริ่มทำที่ครูแล้วนะพร้อมกันมาลุ้นกัน ตัวนี้เป็นตัวที่ผิด นะคะดูนะ
หนึ่ง
ตัวโน้ตตัวคาเบตสองชั้นเนี่ย
ไม่ใช่หรอ
มันเป็นตัวที่ผิด
ไม่หา ของผม
ทุกคนปิดไมค์ ทุกคนปิดไมค์
สอนดีไหม
เดี๋ยว
ทุกคนปิดไมค์คุณแม่ไม่ต้องไปให้คนอื่นเลยค่ะคุณแม่ดูรูปไข่นะคะดูรูปไข่หรือรูปที่เป็นรูปเหมือนดอกไม้นะคะคุณแม่กดตรงนั้นเลยค่ะแล้วมันจะมีเส้นสีแดงคาดนะคะ ไม่ต้องเดินไปหาใครค่ะพยายามฝึกด้วยตัวเองนะคะเราจะได้ทั้งแม่ทั้งลูกค่ะไปด้วยกันพร้อมๆกัน บ้านเฟรนชิพ ไม่มีจอแอนไม่ได้ปิดไมค์นะคะ เอานะดูที่หน้าจอนะคะ โน้ตตัวนี้เป็นโน้ตตัวคาเบตสองชั้นซึ่ง KRUNOK จะยังไม่ได้สอนนะคะจะยังไม่ได้สอนแต่เอามาแหย่ๆไว้เฉยๆนะถ้าโน้ต ตัวนี้มันขึ้นในนี้มันจะไม่มีคำตอบที่ถูกเลย แล้วKRUNOKก็ลวงเอาไว้เพราะฉะนั้นตอบตัวไหนไปครูก็ให้คะแนนนะคะมันจะผิดหรือจะถูกครูก็ให้ที่ครูนะคะ อันต่อไปนี่เป็นโน้ตคาเบตหนึ่งชั้นนะคะโน้ตคาเบตหนึ่งชั้นสองตัว โน้ตคาเบตหนึ่งชั้นสองตัวมีค่าเท่ากับโน้ตตัวคาเบตหนึ่งชั้น โน้ตตัวดำหนึ่งตัวนะคะคาเบตสองชั้นคาเบตหนึ่งชั้นหนึ่งสองตัวเท่ากับโน้ตตัวดำหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นจะคลิกที่โน้ตตัวดำต่อไปนะคะตัวดำหนึ่งตัว มีค่าเท่ากับ คาเบตสองชั้น มีค่าเท่ากับคาเบตหนึ่งชั้นสองตัวนะคะตัวดำหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับโน้ตคาเบตหนึ่งชั้นสองตัวดังนั้นคลิกตรงนี้ถึงจะถูก โน้ตตัวขาวสองตัวมีค่าเท่ากับโน้ตตัวกลมหนึ่งตัวนะคะ คลิกโน้ตตัวกลมถึงจะถูก นะคะโน้ตตัวคาเบตหนึ่งชั้นสี่ตัวมีค่าเท่ากับโน้ตตัวดำหนึ่งตัวนะคะอ้าวทำไมผิดล่ะ อ๋อเท่ากับตัวขาวหนึ่งตัวนะคะ KRUNOK ผิดเอง สี่ตัวเพราะมันสี่ตัวมันไม่ใช่สองตัว นะ ทีนี้มาดูสิ่งที่KRUNOKจะให้เด็กๆเรียน ในเรื่องของดนตรีวันนี้เราก็จะเรียนในเรื่องของตัวโน้ตนี่แหละ นะคะ เราก็จะเรียนในเรื่องของตัวโน้ต Notation เรียกภาษาอังกฤษว่า notation นะคะ notation เนี่ยมันจะรู้เรื่องได้ มันจะอ่านออกได้ก็ต่อเมื่อ เรารู้จักกับจังหวะที่เราเรียกว่า metronome metronome เนี่ยเป็นเครื่องมือในการกำกับจังหวะนะใช้ในการฝึกดนตรีหรือเครื่องเคาะจังหวะ เดี๋ยวครูจะมีวิดีโอเต็มๆไว้ให้ดูอีกทีนึงมันจะมีเสียงนะคะ แต่ตัวนี้เวลาที่เปิดตรงนี้มันไม่มีเสียง นะ มันไม่มีเสียง แล้วก็ตัวพอเรานับจังหวะเนี่ยเราก็จะไปนับจังหวะโน้ตที่ 1 2 3 4 ต่อ 1 เซตหรือ 1 ห้อง ใน 1 ห้องเราจะนับ 1 2 3 4 นะคะ โน้ตที่มีค่าเท่ากับ 1 2 3 4 ก็คือโน้ตตัวดำนะคะ โน้ตตัวดำ โน้ตตัวดำเนี่ยเราจะให้ค่ามันอยู่ที่ ตัวละ 1นะ เด็กๆลองตบมือนะคะ อ่ะ เด็กๆลองตบมือเปิดไมค์ให้ครูด้วย ตบมือพร้อมกันนะ ตบมือพร้อมกันนะคะ 1 2 3 1 2 3 4 ตบตามจังหวะของตัวเองนะคะ ไม่ต้องสนใจอะไร ตบแค่ 4 ครั้ง นะคะ ตบแค่ 4 ครั้งเท่านั้นนะ เอาใหม่นะคะ 1 2 3 4 เราเห็นโน้ตกี่ตัวเราตบเท่านั้น เข้าใจไหมคะ อันนี้คือโน้ตตัวดำ พอเป็นโน้ตตัวต่อไปที่มันมีค่ามากกว่าโน้ตตัวดำ มันคือโน้ตตัว เมื่อกี้เราไปแล้วเมื่อกี้นี้ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ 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 เมื่อกี้เนี่ยเราทดลองเล่นเกมไปแล้วตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ
ตัวขาว
โน้ตตัวขาวค่ะ โน้ตตัวขาว โน้ตตัวดำ4ตัวเท่ากับโน้ตตัวขาว2ตัวมันหดไป2นะคะ เห็นไหมคะ โน้ตตัวขาว1ตัวเท่ากับโน้ตตัวดำ2ตัว ดังนั้นเวลาที่เราตบจังหวะ เราจึงตบจังหวะแค่นี้ ตบจังหวะหนึ่งแต่อีกจังหวะหนึ่งเราท่องเสียงยาว เช่น1 2อย่างนี้ หรือไม่ก็1 3อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในโน้ตในวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวิดีโอจะมีให้เด็กๆซ้อมนะคะ เมื่อเราได้โน้ตตัวดำและโน้ตตัวขาวแล้ว เรามารู้จักกับโน้ตตัวอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายคือตัวกลม นะคะ โน้ตตัวกลม โน้ตตัวกลมเนี่ยมีค่ามากกว่าโน้ตทุกตัวเลย นะคะ มันมีค่าเท่ากับ1 2 3 4ก็คือลากเสียงไป 1 อย่างเงี้ย หนึ่ง นับไปอีกสี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เมื่อเวลาที่เรารวมโน้ตทั้งหมด มันจึงมีค่าเท่ากัน ทั้งสามตัวมีค่าเท่ากันเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตัวโน้ตมีค่าเท่ากันก็คือไปมีค่าเท่ากับ4แต่ว่ามันมีกี่ตัวไม่เท่ากันแค่นั้นเอง ใน4จังหวะ ใน4จังหวะเนี้ยตัวดำจะมี4ตัว ตัวขาวจะมีได้แค่2ตัว ตัวกลมจะมีได้แค่1ตัว นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาดูกันว่าถ้าเราจะเอาโน้ตแต่ละตัวมาผสมกัน มันใน1ใน4ใน4เนี่ยใน4อันเนี่ยใน4ห้องเนี่ยเราจะได้โน้ตตัวอะไรได้บ้างนะคะสำหรับเรื่องของดนตรีวันนี้ ก็จะมีเท่านี้นะคะ นักเรียนต้องไปทำ กิจกรรมในใบงานที่ครูจะส่งลิงก์ไปให้นะคะอันนี้นะอันนี้เรื่องของดนตรีนะคะ